มันไม่ได้มีเสาร์อาทิตย์ไหนเลยครับมันเต็มไปหมดก็มีเสาร์อาทิตย์นี้แหละ25 26นี้ที่มันเคลียร์ได้ ก็เลยเอา25 26การที่เราตกลงปรงใจว่าจะจัดคอนเสิร์ต25 26คือเรายอมรับแล้วว่ามันต้องยังไงเราต้องทำยังไง จัดการบริหารกันยังไง เดินทางยังไง เราก็ต้องยอมรับว่ามันก็ต้องเหนื่อยถ้าเราอยากทำ ถ้าคิดว่ามันยากหรือมันเหนื่อยมันจะไม่ได้ทำเลยครับเพราะว่าคิวคอนเสิร์ตแอนมันก็ยาวอยู่แล้ว คิวคอนเสิร์ตบอยอะ ขยาวคือกันครับ นั่นแหละ นี่คือที่มาของทำไมคอนเสิร์ตแอนถึงเป็น 25-26 ตุลาคม และทำไมตารางงาน ศิลปินจะต้องได้วิ่งต้องได้เดินทางอะไรขนาดนี้ อันนี้คือเรา เลือกเองครับ ก็ไม่รู้จะทำช่วงไหนเพราะว่าถ้าเฮ็ดช่วงที่มัน โลไปแล้วก็บ่รู้ว่าต่อไปมันจะพีคหรือมันจะอยู่ใน ความนิยมของคนแบบนี้ต่อไปหรือเปล่านี้เราก็เดาไม่ถูกเพราะว่า ด้วยยุคด้วยสมัยด้วยโลกที่มันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันมาเร็วมาไปเร็ว นะครับอันนี้เราต้องยอมรับดีกว่านี้เขาเจ้ากับบ่ได้อยู่โดนครับมันก็แล้วแต่บุญวาสนาของไผของมันพร้อม แต่นอดีก็ถือว่า ทั้งด้วยคุณภาพทั้งด้วย แรงดึงดูดส่วนตัวก็ทำให้มีงานมีเจ้าภาพมีคนรักได้มาถึง 3-4 ปีขนาดนี้ก็ถือว่าแบบ เป็นอีกคนหนึ่งที่มีช่วงเวลาในการ มีกระแสนิยมโดนพอสมควร นะครับคัน4 ปีขึ้นไปนี่ถือว่าคักเติบครับเพราะว่านักร้องส่วนมากมันจะมีเวลาของใครของมันนะแต่ละคนขึ้นมาได้มันเป็นปีครับเดี๋ยวนี้สมัยก่อนน่ะแม่ มีความอมตะมีความนั่นความนี่แต่ว่า สมัยเนี่ยฮะมันเร็วครับ มันเร็วนักร้องชายนักร้องหญิง โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ย เสียงดีดังรอขึ้นมาแต่แป๊บเดียวคนก็เบื่อ นะครับ เราช่วงนี้มันก็เลยมันเหมือนกับมีพลังหลายๆอย่างซึ่ง เขาก็อยากทำเรามองแล้วเราก็คิดว่าทำได้ นะครับมันก็เลยจึงได้เกิดคอนเสิร์ตใหญ่15 ปีของแอนอรดีนี่ขึ้น ก็อยากให้ทุกคนไปนะครับพรุ่งนี้ ครับ พรุ่งนี้25 26ไปทั้ง2วันเลยครับ ผมก็สิไปทั้ง2มือครับผมก็ต้องลบมาสารคามลบมา ร้อยเอ็ดแล้วก็ชัยภูมิไปครับทั้ง2วันเหมือนกันใช้รถวิ่งทำเวลาให้ทัน งานผมก็ทิ้งไม่ได้จริงๆคืองานเรามันมีมาอยู่แล้วครับ คอนเสิร์ตนี่เพิ่งกำหนดก็เอาคิวแอนผมก็เลยว่าไม่เป็นไรเอาคิวแอนเลยแอนว่างถ้าคิดว่าทำได้ช่วงไหนทำ เดี๋ยวผมจะจัดการตัวเองเพราะว่า ถ้าคิวผมเนี่ยคือมันเป็นคิวที่มันมีขามปีอยู่แล้วไหมครับคือเราเห็นอยู่แล้วแหละว่าเราติดเรารู้อยู่แล้วว่าเราติดงาน นะครับเพราะว่าคิวงานเฮามันเข่ามันคิวหมอลำกับคิวคอนเสิร์ตมันจะบ่คือกันคิวหมอลำมันสิเป็นคิวที่เขาจะเอาจองไว้ข้ามปีแต่คือดูแล้วมัน ถ้าจะมายึดคิวผมอ่ะก็คือ ถ้าสิมายึดคิวผมก็คือ มันบ่ว่างในช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะซึ่งผู้จัดเพิ่นก็อยากได้เป็นเสาร์อาทิตย์ในการจัดคอนเสิร์ตแอน ก็เลยแบบเอาแอนเป็นหลักเลยถ้าแอนเสาร์อาทิตย์แอนว่างเสาร์อาทิตย์ไหนก็มันก็ต้องเอา ตามคิวแอนแล้วเราก็มาจัดการตัวเอง ผมเห็นคอมเมนต์อยู่พี่ๆก็ห่วงนั่นแหละว่า รันคิวยังไงสงสารศิลปินมากเลยอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือผมก็อธิบายแบบนี้ว่าจริงๆอย่างคิวใจเกินร้อยนี่คือมีมาก่อนอยู่แล้วซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามีคิวอยู่ที่ไหน เราก็เอาให้เอาคิวแอนเป็นหลักแล้วคิวแอนจริงๆก็มีอยู่แล้วแล้ว พอผู้จัดอยากได้เสาร์อาทิตย์